เฮ้ย ไอ้ห่า เดี๋ยวกว่าจะมาถึงสันเขาได้เหนื่อยใช้ได้เลยวะ แม่งโคตรชันอ่ะผมไม่อยากพัก เพราะว่าผมจะเอาถ้วยถ้าตะคริวไม่กินซะก่อนตอนเนี้ย รู้สึกตึงๆเอ็นข้างเข่าทางเข่าขวา
นี่สวัสดีครับ วันนี้กำลังเตรียมตัวไป ลง เจ็ดสิบห้า โลละ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Let's go
Run.
โชคดีทุกท่านนะคะ สนุกสนุกสนุกนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้อยู่อันดับที่สี่รอดูอีกทีนึง ตอนนี้กิโลเมตรที่สามแล้ว วิ่งมาประมาณ สิบเก้านาที อากาศ อบๆแต่ไม่ถึงกับร้อนมากอยากได้แบบทำเวลาหน่อยเพราะมัน rolling นิดเดียว rolling ไปเรื่อยๆ เกณฑ์สะสมประมาณสองร้อยอ่ะ ก็ เป็นจุดเดียวที่ทำเวลาได้แล้วค่อยเอาเวลาไปทิ้งตอน uphill ลูกแรก ตอนนี้ผมอยู่ที่กิโลที่สิบเก้าแล้ว แล้วก็เวลาบ่ายโมงแล้ว นะฮะตรงนี้เนี่ยต้องขึ้นเขายาวๆแล้วเพราะว่าไม่มีข้าว
ไม่มีข้าว
ผมก็เลย ต้องมาตั้ง ซี พี เถื่อนเพื่อ <coughs> กินข้าวเที่ยงฮะต้องโหลดเพราะว่าหิว ตอนนี้ เรื่องมา สองชั่วโมงสามชั่วโมงละ สามชั่วโมง ดี ที่เตรียมข้าวเที่ยงมา ไม่งั้นนะนรกบอกเลยนรก เพราะว่าที่ ซี พี หนึ่งอะ ไปถึงตอนเที่ยงอะ ไม่มีข้าวนะ ต้องขึ้นยาวเลย ขึ้นยาวไป สิบห้าโล เกินพัน น่าจะไปถึง น่าจะลงไป ซี พี หนึ่งอีกทีตอนที่มีข้าวเนี่ยประมาณ ห้าโมงหกโมง ไม่ไหวเราต้องโหลด ต้องโหลด ตอนนี้ เวลายังถือว่าทำได้ดีอยู่ มีเวลาให้กินข้าว เดี๋ยวใช้เวลาตรงนี้สักประมาณสามนาทีพอ พี่จอร์ดมาแล้วพี่จอร์ด กำลังลงมาแล้ว downhill ลงมา เป็นบ้างพี่
เออ
เป็นไงบ้าง
ล้างตัวกัน
เติมพลังกันเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อ เดี๋ยวขอ เอ้ย ขอน้ำหน่อย
เย็นแล้วสดชื่นมากเลยอ่ะ
นี่
เนี่ย
โคตรเย็นเลย
สุดท้ายละ ขึ้นสุดท้ายแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ขึ้นยาวๆ
ใช่แล้วก็ถึงบันไดไก่ฟ้าไงเนี่ย
โอเค
อยากลงแช่น้ำมากเลยนะ
<laughs> ขึ้นมาแถมไปด้วยปลิงไปครับผมตอนนี้ขึ้นยาวๆไปบันไดก่ายฟ้าแล้วก็ไปดอยอะไรนะดอยดอยหลวงดอยหนอก
ดอยหลวงดอยหลวง
ดอยหลวงขึ้นไปดอยหลวงนะขึ้นไปดอยหลวงโอเคครับ เฮ้ย ไฮฮา เดี๋ยวกว่าจะมาถึงสันเขาได้ แทบร้อง ตอนนี้ กิโล กิโลเมตรที่ ยี่สิบจุดหก ตอนนี้เรามาถึงสันเขาแล้ว อากาศแม่ง ใช้ได้เลย ลมแม่งเย็น ดูหมอกดิ อันนี้คือเรียกอะไรวะ ดอยหลวงเหรอแล้วก็กำลังจะไปที่ บันไดก่ายฟ้าใช่ป่าวะไม่รู้เรียกถูกป่ะนะ แล้วเราก็จะไปตรง ดอยหนอกอะ เวลายังโอเคอยู่ เหนื่อยใช้ได้เลยวะ แม่งโคตรชันอ่ะ เฮ้ย แอดมินชินบอกว่าถ้าวิ่งบนสันเขาเมื่อไหร่เนี่ย ให้ตั้งสติดีๆว่าจะลงลำปางหรือว่าลงพะเยา ถ้าลงพะเยาเนี่ยไม่มีคนมารับ แต่ถ้าเกิดว่าลงลำปางเนี่ย เขามารับได้นะ เฮ้ย ไปกันต่อไปกันต่อ เท่าที่เรายังไหว กำลังใจยังมีเต็มร้อยครับผม
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา
เห็นเงาเงานั้นไหม นั่นคืออะไร คืออะไร ไม่น่าใช่ดอยหนอกนะ ไม่น่าใช่ตรงหนอกนะ คิดว่ายังไม่น่าถึง โหแม่ง รกใช้ได้เลยวะ โอ้ย เชี่ยกิ่งไม้ เราต้องขึ้นไปข้างบน เชี่ย บันไดก่ายฟ้า ระวังอันตราย ขึ้นไปข้างบนนู้นไปสิครับ วู้ ใช้ได้เลยเว้ย แจมแจ๋ว
เฮ้ยวิวก็อยากเก็บ กล้องก็อยากถ่าย เสียวก็เสียว
ดูดิ เชี่ย ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าเดินมาตรงนี้เหนื่อยๆนะ แล้วถ้าได้พัก สักห้านาที นั่งชิลนั่งชมวิวนะ แม่ง โคตรฟินอ่ะ โคตรฟินอ่ะ แต่ผมไม่อยากพัก เพราะว่า ผมจะเอาถ้วยจะเอาถ้วย ถ้าตะคริวไม่กินสักก่อน ต้องมาให้ได้ ต้องเอาให้ได้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะมาถึงยอดแล้วเว้ย ถึงยอดแล้วเว้ย เชี่ย วู้ โคตรสวยอ่ะ เหรอวะ แม่งมีแต่หมอก แต่มีหมอกมันก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะ ดูแบบเงียบๆอ่ะ ไม่ร้อน เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันจะวิ่งไปหาเธอ ทะเลสีคราม มีแต่หน้าเธอ โอ้ย โคตรโชคดีที่วันนี้แบบ ไม่ร้อนอ่ะ มีเมฆมีหมอกฝนปรอยๆตอนอยู่ข้างล่างตอนนี้ก็ ก็เลยไม่ร้อน ไม่งั้นแม่งเครื่องฮีทแน่ แต่แม่งวิวโคตรสวยจริงๆอ่ะนี่พูดวิวสวยมาหลายรอบละ ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวมันลื่นเดี๋ยวมันลื่นนี่เดี๋ยวไปตรงนู้นเดี๋ยวไปตรงนู้น ดูวิวข้างหลังผมดิโคตรอลังการอ่ะ เจ้าจ้วยกล้วยตอด เฮ้ย อันนี้คือ จุดที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นะอันนี้ผมมาถึงละ เรากำลังจะขึ้นไปบนยอด ที่ผมชี้ให้ดู แล้วก็วิ่งไต่สันเขาไป สวยๆ เดี๋ยวเราจะเจอทางแยกที่ เลี้ยวขวาเนี่ยจะไปเส้นเส้นของระยะร้อยส่วนเราก็จะต้อง ตรงไป น่าจะไปเจอ ตรงดอยหนอก นี่ผม รอเจอเขาอยู่นะ สวัสดีครับ ตรงไปนะครับ อากาศดีไหมเมื่อคืน ดีครับผม <laughs> เจอฝนนะครับเมื่อคืน
เยอะครับ
อ่า โชคดีวันนี้ไม่มี เย็นๆดีครับ เอาผมที่สี่แล้วครับ พี่เขาบอกผมอยู่ที่สี่นะตอนนี้ ว้า แม่ จะรั้งที่สี่ไว้ได้อีกนานขนาดไหนข้างหน้าผู้นำ ผู้ชายสองคน ผู้หญิงที่สาม ผมที่สี่ น่า น่า มาวะมาวะ โอ้คือ มันจะเป็นหินโผล่อะ ต้องระวังแล้วก็ มันมีหญ้าบังอยู่แล้วมันก็เป็นหินโผล่ๆแม่งวิ่งยากมาก โอ้ แล้วข้างๆก็เป็นหญ้าคา แต่ไม่เป็นไรผิวผมด้าน แต่ถ้าใส่ขายาวนี่สบายเลย เส้นทางมันหวาดเสียวดีมาก ไม่ถ่ายไม่ได้ นี่ให้ดูบรรยากาศกัน วิ่ง ริมผาด้านข้างก็เป็น ด้านข้างน่าจะเป็นลำปางด้านซ้ายผมเนี่ยด้านขวาทางนู้นก็น่าจะเป็นพะเยา ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ เท่าที่วิ่งได้ตรงไหนวิ่งได้ก็จะพยายามวิ่ง เก็บเวลาไว้ เวลา เวลามีค่าของเรา คือถ่ายไม่ทันไอ้ตรงข้างหลังเนินนั่นอ่ะมันเป็นดอยหนอกนะ อยู่ๆเมฆก็มาบังเรียบร้อยแหละ แม่เอากล้องออกมาถ่ายไม่ทัน ตอนนี้แบบหญ้าท่วมหัว เรปิ้นอยู่ไหนวะ นี่ นอกจากพี่มาแล้วจ้า นี่ นี่ นี่คือ ดอยหนอก มา ลงยาวแล้วคราวนี้ อีก อีกเจ็ดโล จะไปถึง เอส พี หนึ่ง คือทางมันเป็นอย่างเงี้ย ต้องไต่หินอะ ไต่กันต่อไป ไต่กันต่อไป ขมุกขมัว ตอนนี้ผมมาถึงทางลงแบบจริงจังละ เพราะว่าเจอป้ายเจ็ดสิบห้าให้เลี้ยวซ้ายลงเขา ลง ยาวๆประมาณ เจ็ดโล เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง ตอนนี้เรา ลุยน้ำ กันก่อนเข้า เอส พี หนึ่ง checkpoint ที่ มีข้าว เหลืออีกประมาณไม่ถึงกิโลละ แต่ตอนนี้ รู้สึกตึงๆเอ็นข้างเข่าทางเข่าขวา ก็เลย เร่งมากไม่ได้นะ ต้องชะลอลงบ้าง เพราะยังเหลือระยะทางอีกตั้งสี่สิบห้ากิโลอีกเขาอีกสองลูก เดี๋ยวต้องไปพัก เอส พี หนึ่ง สักหน่อย นวดๆหน่อยแล้วก็ กินข้าวเติมเสร็จแล้วก็รีบออก ตอนนี้เข้ามาที่ เอส พี หนึ่ง แล้ว ตอนสี่โมงสิบเจ็ด
ใช้เวลาเท่าเดิม
พี่ใจอยู่เขาตัก มี ข้าวผัดไข่ แล้วก็ซุป ตอนนี้ผมออกจาก เอส พี หนึ่ง ไอจุด checkpoint ที่กิโลที่สามสิบมาสักพักนั่นแหละตอนนี้ผ่านมาสองกิโลกว่าๆละสามสิบสองกิโลกว่าละ เดี๋ยวจะต้องขึ้นอีกยอดหนึ่ง จะเป็นยอดที่ เราจะต้องอยู่กลางค่ำกลางคืน แล้วก็ ลงมาที่กิโลที่สี่สิบกว่าก็จะมา รับดอกแบกแล้วก็จะเปลี่ยนรองเท้า แล้วก็จะขึ้นอีกหนึ่งยอดเป็นยอดสุดท้าย แล้วก็ หลังจากลงยอดสามมา ก็จะวิ่งทางราบยาวๆสิบกิโล ไปที่ เส้นชัย คาดการณ์ว่าน่าจะเข้าประมาณสัก ตีห้านะ ใช้เวลาประมาณสิบเก้าชั่วโมง ก็ต้องประคองไอตัว ไอ ที Band ข้างขวา หวังว่าจะรอด เฮ้ย ทางขึ้นยอดสองนี่แบบ โคตรรกอะ่ะ แล้วมดดำแม่งอย่างเยอะ เนี่ยมีคราบมดดำเต็มเลย ดูแม่งยังเดินอยู่เลย เยอะมาก รกมาก เข้ามาได้ไงวะ โอ้ ดีไม่แพ้ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว คงเป็น แสงสุดท้ายแล้วของ ของค่ำของวันนี้แสงสุดท้ายของวันนี้แล้ว เดี๋ยวก็จะต้องลุยกันตอนกลางคืน สนุกสนานเฮฮาปาจิงโก้ไปกันต่อ ไปทางนู้น อันนี้คงจะเป็นแสงสุดท้ายของวันจริงๆแล้วแหละครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่บน อยู่บนยอดที่สอง ยอดที่สอง ใช้เวลาไป แปดชั่วโมงครึ่ง ระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสองหก กิโลแล้ว นี่ให้ดู แสงสุดท้ายของวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะพระอาทิตย์จ๋าเราก็ลุยกันต่อไป ความรกของ บนยอดสอง คือไอ้ยอดสองเนี่ยมันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีนี่ นี่ไม่รู้จะนี่รู้สึกยังไม่ถึงยอดเลยนี่ สองชั่วโมงแล้วนี่ ใช่ ไม่จบไม่สิ้นนะ ได้ยินเสียงเพลงจากงาน รื่นเริงทางฝั่ง พะเยา ก็รู้สึกว่าไม่เหงาดี ตึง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 ก็โยกหัวตามตึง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  เออ ดีครับดี เดินกันต่อไป คือตรงเนี้ย วิวแม่งโคตรดีเขาเรียกว่า พาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาตรงนี้นะเป็น พะเยานะ ฟืบ ฝั่งซ้ายนี่แบบว่า ก็จะเป็นลำปาง คือตรงนี้ถ้าเป็นกลางวันนี่แบบ สวยงามมากจริงอ่ะ เรียกว่า ข้าวเหนียวหมูห่อเนี้ย ช่วยชีวิตมากๆ ตัดสินใจไม่ผิดที่เอามา โห หิวชิบหาย เติมพลังแล้วก็ไปกันต่อ เห็น ซี พี เฮ้ย เอส พี สี่ Checkpoint อยู่ข้างหน้า Checkpoint นี้เรามีอาหารให้ด้วยในที่สุดก็ลากสังขารมาถึงสักทีอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง
ให้แล้วด้วยจ้า
หอมไข่เจียว
มีน้ำเปล่าเกลือแร่มีข้าวด้านนู้น
ข้าวก่อนครับ นิดเดียวบ้างข้าวไข่เจียว
ไปเลยไปเลย
วู้ วู้
ไอ้ไอ้ถ่ายจังหวะวิ่งออกไหมเดี๋ยวเอาไปเอากล้องไปเออ
แล้วเดี๋ยวต้องวิ่งกลับมาใช่ไหม ออกมากันแล้วครับกับ ซี พี นี้ ได้กำลังใจเพียบ ครับ ต่ออีกหนึ่งยอด ต่ออีกหนึ่งยอด สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมง น่าจะถึงสักตีห้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เมื่อกี้ก็ กิน ข้าวไข่เจียว แล้วก็เติมน้ำเติมอะไรเรียบร้อยขนมปังอีกหน่อยหนึ่งโพคาริสเวทอีกหนึ่งแก้ว ยาวๆยาวๆกำลังจะขึ้นยอดสุดท้ายละ ก็คือยอดนี้ นี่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  นี่เลยยอดนี้เลย ยอดนี้แล้วก็ ดาวเฮิลยาวสิ้นสุดกันที กับยอดที่สาม แม่งแล้วเมื่อกี้เว้ย สะดุดตอไม้ ล้มกลิ้ง เรียกว่าล้มกลิ้ง มีจังหวะประมาณที่นอนอ่ะ สองวิแม่งโคตรรู้สึกดีเลยนะ เพราะว่าง่วงมาก โห
หาย ไปเลยไม่รู้มีเรื่องอะไรต้องทำ
จะได้ต้อนรับนักกีฬา เจ็ดสิบห้า กิโลด้วยกันนะคะ
ตอนนี้มาถึงเส้นชัยแล้ว เกือบเกือบเจ็ดโมงครึ่ง หกโมงครึ่ง ขอบคุณครับ จังหวะดีพอดีเลย
ยินดีต้อนรับกลับสู่เส้นชัย Runnercart นั่นเองแหมจังหวะดีสุดๆเลย เอ้าเรามีเวลาสองนาทีค่ะเล่าอะไรสักนิดหนึ่งสั้นๆ
ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ มันเป็น ทางที่โหดจริงๆครับ
โหดจริงๆ
มาก
อันนี้ สิบสี่ กิโลอาจจะไม่ได้โหดเท่านี้นะคะ แต่ฟังจากเสียงแล้ว แล้วชอบไหมคะสนามนี้ดอยหนอกเทรล
ชอบแต่ไม่มาแล้วฮะ
<laughs> วันนี้พูดแบบนี้แต่เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนใจ ขอความประทับใจความสวยงามของสนามดอยหนอกเทรลหน่อยค่ะ
ประทับใจครับประทับใจใช่ครับใช่ อ่า อากาศดีครับวิวดีครับ อ่า แล้วก็โหดดีด้วยครับ